ใครที่กำลังมองหาหนังสือคู่มือเตรียมสอบภาคขนักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนปฏิบัติงานเล่มนี้ครับฉบับตรงประเด็นสอบขอบเขตการสอบทั้งสองตำแหน่งนะครับท้องถิ่นหกแปดเป๊ะแน่นด้วยเนื้อหาประเด็นสาระสำคัญตอบโจทย์คนสอบในปีสองห้าหกสี่มาแล้วครับสาระสำคัญนะครับเป็นเรื่องหลักการและทฤษฎีการพัฒนาชุมชนจุดเน้นจุดสำคัญ keyword ต่างๆนะครับชี้จุดออกสอบรวมทั้งเนื้อหาที่ใช้ในการสอบจะเป็นสรุปประเด็นสาระสำคัญให้นะครับรวมทั้งงานที่ปฏิบัติของนักพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนตะลุยข้อสอบกว่า หนึ่งพัน กว่าข้อแบบจุใจไปเลยนะครับทั้งข้อสอบเก่าของปีห้าหกหกศูนย์และหกสี่ท่านกำลังมองหาข้อสอบเก่าแนวข้อสอบต่างๆอยู่จุในเล่มนี้ครับเล่มจะมีขอบเขตเนื้อหาของตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนครับนะครับของทั้งสองตำแหน่งรวมทั้งภาคคอนะครับความสามารถความเหมาะสมของตำแหน่งด้วยไม่ได้ครับเรื่องลักษณะงานที่ปฏิบัติของทั้งสองตำแหน่งอยู่ตรงนี้ครับทั้งเจ้าและนักพัฒนาชุมชนครับเนื้อหาสาระตรงประเด็นนะครับเรื่องหลักการและทฤษฎีนะครับจุดออกสอบกระบวนการแนวคิดทฤษฎีของการพัฒนาชุมชนหนังสือน่าอ่านครับมี keyword หลักการจำให้เรียบร้อยนะครับน่าอ่านครับเล่มนี้ตอบโจทย์ของคนที่บรรจุสามารถติดตามรีวิวนะครับได้ที่ลิงก์เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นพชสายเหนียวนะครับท่านมาดูตะลุยข้อสอบนะครับรวมทั้งลักษณะงานที่นักพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับพันกว่าข้อทั้งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสามหลักการเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีการพัฒนาชุมชนด้านความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับแผนทำและประสานแผนต่างๆนะครับนี้ตอบโจทย์ขอบเขตนะครับการสอบนักพัฒนาชุมชนและเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับสนใจเล่มนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นครับพชสายเหนียวในขณะนี้ สี่ร้อยหกสิบเก้า บาทรวมส่งที่ไม่ใช่พื้นที่ห่างไกลนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นนะครับและเล่มนี้ยังเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการอ่านหนังสือนะครับตะลุยข้อสอบไปแบบฉ่ำๆกันเลยนะครับ
เราเนี่ยผ่านมาหมดแล้ว ใครว่าเราเก่ง